แม่แม่พี่พี่เพื่อนเพื่อนๆทุกคนจ้า หลังจากที่บ้านเฮาไปเลาะป่าแหย่ไข่มดแดงมาแล้วเนาะมื้อนี้ก็สิพาไป
ไม่ใช่สาวบอกเขาว่าได้ปลาแล้วเนี่ย
นะไปใส่
เลาะคลองจ้า มาจ้าว่าเฮาสิได้หยังกันจ้า
ฮะ
ฮะ
มาเบิ่งกันจ้ามา
ไปแล้วบ่
ไปแล้วเด้ออุปกรณ์พร้อม
ลุ้นมาเบิ่งกันจ้า ไป
ไป
ไปไปไปแล้วไปเด้อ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 
จ้า
อย่าโตนเด้อ เอาขึ้นเรียนลงยังสั้น ตาม ขากโมเจ้าวะ โอ้ย
เบรกไว้อยู่
มาเล่นน้ำหรือมาหาปลา
มันอ่อน
มันนอน
ไปแล้วไปแล้วมามาจะติดตามเบิ้ง
มันมันเด้อ
บันไดลิงไว้นะ
ป่าก็มากินของเพิ่นนี่ให้เพิ่นเฮ็ดบันไดให้อยู่ดิ คักบ่ มาเขารุ่นของหมานเพิ่นวะ
ของไม่ข่อยหมานเด้
อืมอ่ะลองเบิ่งดู
ลองเบิ้งลองเบิ้งข่อยสิได้หยังเออ เออ ของไม่ข่อยเด้นี่
ไหนมันลองเบิ่งกันนะ
ของไม่เด้ สวัสดีค่ะของ
อันนั้น อันนี้อันนี้ของเพื่อนมีอยู่แล้วนะ
อ่าเบิ่งเด้อ
ว่ามันสิเพิ่มแบบนั้น ไปสินับตัว
นี่ อ่าข่อยเบิ่งในของกันนี่เด้อ ข่อยเบิ่งแล้วข่อยสิเท
ว้าคืออยู่ตัวล่ะ
หมดไป
เอาได้แต่ปลากระแง้งบ่
เนี่ย
เอา บ่เกือบพอโลแล้วบ่นี่ปลากระแง้ง
ปากกันเนี่ยมันก็ดีวัน
ตัวใหญ่อยู่ดิ
ไปกันเด้อ
มาไปเพิ่นเอาปลามาส่งแล้วเพิ่นสิลงไปใหม่ไว้ที่นี่ตามก่อนนี่
คิดว่าคิดว่า
ปิดปิดงานดีๆเด้อ ปิดงานดีๆ ปลามันสิดันออกมันสิ
ตัดคอเสีย
เออ
อย่าไปพูดกัน
ตีลังกาเลยวะนี่
ฮะ
ตีลังกาโดดอ่ะ ให้มันวีดขอบไปคล้องเนี่ยล่ะ โอ้ยแม่บอกใช้หน้าเด้อบัตรที่นี่
เห็นให้ลูกเห็นว่าได
ไป อันนี้เขาก็ขึ้นมาว่ะ
แม่ คือว่าหยังเอาล้วนจะว่าอย่างนี้นี่
โอ้มียัง อย่ามาทำเป็นโชว์ เอากระดินดักๆตกซะเนาะโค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 ติตา
เอาเนื้อ ขวขว ขวแตก
เอาเด้อ ฮะ
โอ้โอ้โอ้จะว่าหยัง
ว่ามีหยัง
เอาหยังอะไร
ไม่ได้กินดอกค่ะว่า
หนึ่งสอง
จะง้อมาวะ
งมบ่แน่นอนนะ
สุดยอดแท้ล่ะ จะว่าอีหลีดิ
เอาไปอีหลีแล้วเนาะ
จะตัวข่อยหรือเปล่ากระโดดออกแล้วว่าซั่น
ไอ้ตัวจะเป็นยัง
ป้านเอาสิบ่ได้เห็นน้ำยามันบ่วะ ได้หลายเด้อดินี่ ขึ้นสองบาท อุ้ย ตีใส่ตาคน
จ้ะหามาแล้วมื้อนี้นี่ล่ะเอาได้หอดบ้านแล้วพี่น้อง นี่เบิ่งเด้อ นี่ล่ะ แล้วเที่ยงอยู่ แล้วเที่ยงแล้วแรงอยู่ นี่ล่ะ เลาะคอกหาปลา
เราคลองหาป่า
ใช่ จ้ะ ขอบคุณนะคะโอ้ กระโดด
เอ้ยบ่อยากให้จบคลิปบ่เนาะ
อยากให้ข่อยจับให้เบิ่งบ่นี่ข่อยจับให้เบิ่งแล้ว
ผลของการหามาแล้ว นี่แหละเมนู แกงปลากระแยงใส่แม่ปิ่งหมดเนี่ย
อันนี้ไม่ปิ้งไม่ปิ้งนี่ หามาหวานนี่เด้
ใช่
อันนี้หามาวันนี้เด้
เออ
อืม
เนี่ย
แซ่บๆเด้เนี่ย
แซ่บๆเลยค่ะ ตำบักโคง
ตำมะคุง
นี่แหละให้ติดตาม ให้ติดตามยายนี่กับตาสาวไว้ว่า
แม่
ว่าสิพาไปใส่นี่แหละ มาจ้าแซ่บๆแบบนี้ล่ะเมนู มาเด้อมาเด้อ ขอบคุณค่ะ